กินข้าวบ่จับเจือให้มันอันนั้นไป
สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าพี่น้องโอ้ยเพลงคือดังแล้วเนาะบัดนี้
มันบ่เข้าได้ใช่กะ
ไปน้องเบิ่งดูนี่ กุ้งยังก็หนะ
มีข้ามแดง
กุ้งก้ามแดงพี่น้อง เพิ่นใส่มาจากอ่างเก็บน้ำ
สาวมากเลย
หลายตัวเลยพี่น้อง หนึ่งสองสามเป็นซิปพี่น้องเป็นซิป กำลังย่างก็มี ใหม่เลยพี่น้อง
เด้อค่ะ
กุ้งก้ามแดงพี่น้อง โห แม่ไข่พี่น้อง ปิ้งกุ้งจ้า
นี่เห็นบ้ากินอยู่อันน้อยๆผมว่า
ถ้ากิน
มันโบนั้นมันได้นะ น้อยบ่ได้เลย
ไม่บ่บ้าลบลำ
เดียวที่แล้ว
ซีมเลยนะ
นูกระทั่งนู
แก้ว
ซีมกล้ามมันนะ
ในด้านนูน พานนูนะมากินอยู่ไร พานนูบุก
ไฟเฮียง ใหม่ก้อนซุปถูกไหม
มาเด้อกินเดี๋ยวเด้อ ซีหมูนุ่มเป็นไรกุ้งใหญ่นี่มันแซ่บบ่อร่อยอยู่บ่
กุ้งก้ามแดง พี่น้อง
ที่ไปชอบมุ้งอีกบาทนึงลงไปใส่จะหลายแน่
กินดูพี่น้อง
ตัวแม่นะฮะมัน ตัวผู้กล้ามแดงนะมีตัวกล้ามแดงนะ
มี
ตัวแม่กล้ามดำนะ
กล้ามดำหมดตัวแม่เนี่ย
เออตัวแม่กล้ามดำ แต่แม่อันตัวผู้มันที่มีแคบแดง
เด็กแคบแดงนี่บ่
เดี๋ยวให้เราป้าไว้นั่นแหละ
บ่ลุง
เออได้ละ
กล้ามแดงนั่นนี่บ่
กล้ามแดงตัวผู้แหละนะ
ตัวผู้บ่นี่
ตัวผู้นี่แคบแดงนะบ่เนี่ย
6 ขีดเลย
เลยหลังแล้วนี่ กำมัน
มันไหม้แล้ว
นี่โบใหญ่มันเทียบตัวใหญ่มันสำแขน
กระตก
เวลาจับหุบกล้ามมัน
กระตกกระตกพี่น้อง
จับเอิกมันเออจับเอิกมันนั่นแหละ
นี่บริเจ็บเลือดบริออกดอกลองให้นี่เบิ่งหา
มาหาดิหยิบลงหยิบอนามัยบ่
มันมีจะกล้ามจะหนักมึงมีจะกล้ามเอ้า
กวาง เด้อเจ็บนะ
กล้ามนี่กล้ามสู้กล้ามนี่กล้ามใส่ปากกับกินนี่บ่นี่กล้ามนี่
มีกล้ามคู่ขานี่นะ
มันหก
มีกล้ามคู่ขา
กินเนี่ย
แต่หนีบเด็กไปหาหมอพุ่นเด้พี่น้องไปเย็บพี่น้องเพิ่นว่า
ยังอร่อยเว้ย อร่อยแน่นิ่งไปเลยได้
ไข่พี่น้องไข่
ง่ายท้อง เย็บมา
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย อันไทยนอนนี่กันเนาะ
เยอะมาก
<laughs> อย่ามันดิบเนาะ
ว่าใส่แต่ไข่ตู่ เนาะนะ
เออ จับไปนั่นละ เออ จับกุ้ง
เฮา เฮา
จับไปนั่นละ เออ
ใส่ใบย่างพี่น้อง
แค่มันกัด
มันจะได้สามมา
มาอีกนะ อันเดียวนะ
คนบ่ได้กิน ผู้เดียวอีกเทื่อนึง
คนละนะ
สุกหรือบ่นะ สุกหรือบ่นะ หน้าตาน่าทานอยู่บ่เบิ่ง
จัดแจงดู จัดแจงแป้ง
นี่ก็สวยอยู่แล้ว
อย่าให้เจนจับนะ เจนจับกินเลยนะ
ตัวนี้ก็ดำเลย ตัวท้ายนี่
ใหม่แล้วพี่น้อง ใหม่แล้ว
ใหม่แล้วบ่พี่น้อง กุ้งน้อยพี่น้อง
Lobster
มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งกับกุ้งน้อย
ลอบสเตอร์
ลอบสเตอร์บ่ กุ้งก้ามแดง
ใส่ยาลอบสเตอร์น้ำจืด
ลอบสเตอร์น้ำจืดบ่
อันนี้ก้ามดำ
ยังของใจดีดองๆอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ ตัวผู้มั่งนี่
ก้ามมันหกเจ็ดก็ได้ ตัวตีน บ่แม่นตีนมันได้นะ ก้ามได้น้อยๆนั่นก็ได้
มันเข้ามุ้งแล้วจักตัวเนี่ยลุง
ล่างๆ กับตัวนึง
อันน้อยๆนะกะ เบิ่งดูตีนค่ะ เป็นแง้มได้
เออ ตีนมันจับอาหารเนาะ ก้ามแดง
เป็นแง้ม
ตัวนั้นจับใส่ปากนะ ตัวใกล้ๆปากมันนะ จับใส่ปาก
อันทางหน้านี่บ่ สองแง้มนี่บ่
แข้วมัน
แง้มน้อย แง้มนะ โอ้ย
แข้ว แข้วมันมีสองแข้ว มันตายแล้วก็ฟื้นเลยแหละเขา เออ
อันนี้บ่ มันจับใส่ปากมัน มันสองแง้มนะบ่
สุกหรือบ่ปะ
สุกแล้วได้กาม
ซิมล่ะ ซิม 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 ซิมก้างมันนะ ซิมก้างมัน
เขียวแตก
บาดปากแล้ว
อ่อนๆ นึง
ส่วนกุ้งน้อยกินบ่ได้แล้วส่วน
คั่ว
คั่วกินบ่ได้
เป็นหยัง บ่
เหรอ
แพ้อาหารทะเล
อันนี้กินได้
กุ้งใหญ่มันกินได้
ถ้ามันเหลืองได้มันบ่สุกได้ เอิกมันน่ะ
แม่นปะ
เอามีดตัดนี่ ตบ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 
หวานพี่น้อง หวานมาก แซ่บ อดใจรอพี่น้องอดใจรอ เดี๋ยวก็ได้กิน มันสุกเด้อปะ
มันสุกอยู่นะ ยังดำยังบ่สุกเด้อดำ
แน่นอน สุกแน่นอน
อยู่นะกาบมันยังใหม่ๆยังไม่ยังสุดละเป็นยังดอก
มันไปตั้งมาไปเอ็ดคลิปแล้ว
กุ้งเหลือง
โอ้ยเร็วๆนะทางนะฮะ
โอ้ย่างนะ
เผาเผา
เผากุ้ง <laughs> เผากุ้งลอบสเตอร์ กุ้งก้ามแดง เล่นนั่นนะ เผากินตอนเช้าๆนี่พี่น้อง
กินแล้วกินแล้วนะมันหลาย
เออ
กินเลยกินเลย แกะแกะแกะ
อ้างอีเสียงซื้อนั่งเบิ่งได้ไอ้
แม่ไข่เฮ้ย
ใส่
เน็กเห็นปะ
ไข่ไข่ไข่
ไข่เต็มท้อง
ชิมดู
มันลูกไข่มัน
เป็นอะไร
ไข่ปลาแซลมอนบ่
ไข่กุ้งก้ามแดง
ปลาแซลมอน
อะไรไหม
แซ่บแซ่บ
สุดยอด
แซ่บแซ่บ
มัน
ก็นะแม่ควาดตามมาห้อง
มัน มันอันนี้
กินแล้ว
ยังไม่ไปขวากกุ้งน้อยนี้
ใส่เคียงเฮามาจากเช้ากลางวัน
ขั่วกุ้งน้อยนี่สุดก่อน
เก้ามีอยู่ได้
สุกแล้วบ่ปะ เพิ่มจำนวนมาอีกแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง
แม่เอาไปหน้าไปสวนแล้วบอก
กล้ามมาอีกแล้วพี่น้องกล้ามกล้ามกล้าม กุ้งก้ามแดงลอบสเตอร์ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
พอกินเลยพี่น้อง
กุ้งก้ามแดง กุ้งลอบสเตอร์น้ำจืดพี่น้อง
เอาข้างเลย
ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ